หมู่เบิ่งดูนี่ หึหนูได้อะไรล่ะลูก เก่งจ้า นี่แหละวิธีกินหมักส้มของน้องปิ่มพ่อพ่อ เวลาหนูอยากกินส้มแม่ก็บอกว่าไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโฮมากิน อืม อร่อยบ่
อะไร
อร่อย ให้แม่ช่วยบ่เอาช่วยถือบงไว้หน่อย อย่าปล่อยบงหายไปเด้อ ถือบงไว้หน่อยนะ นี่ผลไม้ของปิ่มปิม ผลไม้ข้างบ้านของปิมปิม
อยากให้หาย
หืม
อยากไม่
ดอกไม้หายเนาะ เอา เอาบ่ เอาไปปาดหมูกตัวเองบ่คือจักจี จอดจอดจอดอู้เขียดมันลงมาตาย <laughs> มันลงมาตายในน้ำปุ๋ยเฮาเลย น้องปิ่มมันลงมาตายในน้ำปุ๋ย <laughs> น้องปิ่มบ่เทน้ำปุ๋ยทิ้ง เขียดลงมาตายเลย มาดูผักสลัดจ้าเช้านี้ ดูดูดูไหนอร่อยไหม มะม่วงหาวมะนาวโฮอร่อยบ่ อันนี้ลูกหนึ่ง อร่อยไหมคะ
ปาด
ปาดโอปาดก่อน อืม จักจีไหมคะ จักจีจังเลยจักจี <laughs> พี่ปิ่มจักจีบอ ไหนอร่อยไหม อืม มาดูดูนี่น้องปิ่มจะเติมน้ำปุ๋ยให้แม่ได้มื้อใดนี่น้องปิ่มจะเติมน้ำปุ๋ยบ่มื้อนี้ น้องปุ๋ยน้องปิ่มไปเอาปุ๋ยบีมาแน่แล้ว
ได้ให้แม่นั่น
ไหนแนวค้นปะเฮาไปเอาแนวค้นปุ๋ยเฮาก่อนปะ
เอาอันนี้
จ้ะ เดี๋ยวเอาอันนี้แล้วแม่ให้หนูเติม เติมอันนี้ ปุ๋ย A ปุ๋ย B
ไม่ดี
อย่าเข้าไปดิมดจะกัด
เอาอันนี้ก่อน
เอาอันใดแม่เอาออกมาให้แล้วนี่นี่ไงจ้า น้อง เบิ่งเบิ่งแม่เอาออกให้ ออกมาออกมา
เอาออก เอาอันอันนี้ก่อน
เออแม่เอาให้แล้ว เอาอันไหนอีก
อันนี้ก่อน
โอ้เอาอันนี้ก่อนเออเอาค่อยๆเอามาเอาแม่ถืออุ้มแม่ไม่แม่แม่จูงอืมค่อยๆเดินค่อยๆเดินอืมเดินอืม
พี่น้อง
อืมว้าวพี่น้องกันละ <laughs> ระวังระวังของขาอะพึ่งอะพึ่งไปอืมค่อยเดินมันบ่แม่นแนวคนปุ๋ยเด้ล่ะลูกอันนี้
เนี่ยคนหูเลย
เราจะเติมน้ำปุ๋ยแล้วบ่
เติมน้ำบัวแล้ว
โอเคโอเค
น้ำ
พี่น้ำพี่น้ำปุ๋ยอยู่น้ำแม่สินี่น้ำปุ๋ย
น้ำบัว
นี่รากกำลังเดินไปได้สวยเลยอึ๊บไหนดูสิว้าว
เต็มตัวนี้
ปิมเทน้ำปุ๋ยลงหน่อย
จะ
นี่ขวดน้ำปุ๋ยปิมเทลงหน่อยจ้า
จ้างไปนี่
อืมเทลงน้ำแน่จ้าทำแบบไหนทำแบบนี้อืมเอามือออกอืมเทไป
เออ
พอแล้วบ่พอ งามแล้วติ
อืม
โอ้ยความทิม <laughs> ไปงามก็งามโอเคงามแล้วคนติบัดนี้
คน
อืมคนแน่อืมคนน้ำปุ๋ยแน่เอาวางต้นไม้ลง
เอก
เติมอีก
มาเอกจากหน่อย
เอาอีกจักหน่อยใส่แล้วนุ่นไปคนนุ่น
เอาอันนี้
หลอดบ่เนาะรอบนี่ <laughs>
เอาอันนี้เอาอันนี้หน่อย
เอาใสๆมาเติมด้วย
เอาอันนี้หน่อย
แม่ว่าจะบ่เติมตอนเช้าดิเฮาก็เลยได้เติมปุ๋ยตอนเช้าติมันสู้แดดไหวบ่นี่
เอาใส่เป็นนะ
เอาเทเอาปิมเทเอออืมเอาปิมเทแม่ช่วยแม่จับดากมันให้อืมปิมเทลงอืมพอแล้วโอเคว้าว
อันนี้อันด้วย
จากคนบัดนี้คนด้วยเออแม่คนด้วยหน่อย
กินดาวด้วย
ปิมกับคนด้วย <laughs> อืมอ้าวคนด้วยแล้วรอดบ่นี่
เอาด้วยกิน
ป่ะไปรดต้นไม้หน้าบ้านป่ะบัดนี้ป่ะไปรดดอกไม้หน้าบ้านป่ะไปกันเถอะ ตัวช่วยของแม่ ตัวช่วยยุ่ง ช่วยยุ่งหรือช่วยงาน บีบีมันช่วยยุ่งหรือช่วยงานคะ ไปไปกันเลย เร็ว
ไปกันเลย
มาเร็วๆจะพาไปรดน้ำดอกไม้หน้าบ้าน
นุชเป็นขาว
รถเก๋งขาวผาย งูใหญ่ตัวนั้นนะจะไปเหยียบมันดิ มาเด้อไพจะรดน้ำต้นเดลีนี่แล้วเร็ว ปิมจะรดน้ำเดลีบ่นอ ปิมปิมช่วยด้วย ปิมปิมช่วยด้วยปิมปิมช่วยมารดน้ำต้นไม้ด้วย แล้วแม่จะพาขยายเดลีออกให้มันเต็มรั้วเลยนี่วันนี้ เดี๋ยวไปซื้อดินปลูกกันเนาะ ปิมไปได้งูมาเหรอ
โยนมาแล้ว
โอ้นี่ของปิมหดต้นไม้โอ้นี่ของปิมหดต้นไม้ <laughs> โอ้ยเก่งจังเลยพูน่ะ
ของแม่แม่มีเจ๊
ของแม่แม่ก็มีเด้ อืมของปิมปิมก็มีเด้ ว้าวไงจังเลย ปิมปิมหดหยัง
จนแม่
หดต้นไม้ มาหดต้นโชคเก้าสั้นปิมดูนี่มันให้โชคบ่นี่
ปอย
อืมปิมปิมก็หดช่วยเอาหดช่วยกัน แล้วเราบ่
หัวต้นแม่ด้วยมันหัวต้นนี้ด้วย
ต้นไหน
เนี่ย
โอ้ต้นอ่อมชมพู่บ่
อ่อนต้น
โอ้ปิมจะหดอ่อมชมพู่ด้วย
หัวต้นแม่ด้วย
อ่อมชมพู่สวยบ่ สวยอ่อมชมพู่สวยจ้า ล้างโฟมด้วยเอาไปทำไปปลูกผัก
อยากมัน
ไปไหนกะ ไปเอาอันใหม่ติ เออ อันนั้นมันค่อยพอดีหนู
แม่มันไม่พูด
จ้า อันนี้มันใหญ่โพด อันนั้นมันค่อย
แม่ แม่
อันนี้มันใหญ่โพด อันนี้มันค่อยพอดีน้อง
หา
อืม อย่าไปฟาด <laughs> อย่าไปฟาดต้นไม้พ่อดินั่นน่ะ พ่อจะดุเอาดินั่นน่ะ อันนั้นมันคือต้นไม้พ่อพ่อดินั่นน่ะ พ่อจะดุน้อง ให้พ่อดุบ่ เฮ้อ น้องเฮ็ดจั่งใดเวลาพ่อจะดุ น้องเฮ็ดจั่งใด ดุก่อนบ่ <laughs> เต้นแหม เสียงเพลงมา พู้นน่ะ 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 เอาเกิ้งเดือนดาวให้ฟังแหน่ เฮ้อ โอเคไปนี่มื้อนี้ เฮ้อ มื้อนี้บ่โอเคอีก แม่ไปสวนผักแป๊บหนึ่งเด้อ น้องปิ่มทำธุระเสร็จแล้วตามมาเด้อ ตามมาบ่ <laughs> มาเด้อ แม่จะพาไปดู ไปดูผักสวยๆแป๊บหนึ่ง เด็กน้อยขี้ดื้อเอาขวดมาลอยน้ำไว้นี่ รอดบ่น้อ จ้า ไปธุระมาแล้วบ่ น้องปิ่มพาแม่ไปซื้อดินปลูกเด้อมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวเอาบอนสีเราใส่ดินปลูกกัน